เตี๋ยวโอ่งเพลินพุง ริมถนนอุบลตระการ ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่หลากหลายเมนู รสชาติแซ่บถูกใจ สร้างรายได้วันละหลักพันบาท นางนฤมลเหลาผาเจ้าของร้านเตี๋ยวโอ่งเพลินพุง ริมถนนอุบลตระการอำเภอเมืองอุบลราชธานีเล่าว่าเพิ่งเปิดร้านเตี๋ยวโอ่งเพลินพุง เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาโดยมีโต๊ะไว้คอยบริการลูกค้าทั้งหมด สิบสอง โต๊ะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณ ซึ่งหลังจากเปิดให้บริการก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี และขายก๋วยเตี๋ยวได้วันละประมาณ หนึ่งร้อย ชาม ชามละ สี่สิบ บาท ทำให้ในแต่ละวันมีรายได้วันละหลักพันบาทส่วนไอเดียการตกแต่งร้านเนื่องจากอยากให้ลูกค้าที่มารับประทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านได้สัมผัสกลิ่นอายความเป็นพื้นบ้านและสามารถถ่ายรูปภายในร้านได้ เพราะทางร้านตกแต่งโดยการนำโอ่งมาทำเป็นโต๊ะให้ลูกค้านั่งรับประทาน ส่วนโคมไฟต่างๆก็เป็นวัสดุพื้นบ้านที่หาซื้อได้จากชาวบ้านทั่วไป เป็นการช่วยสนับสนุนชาวบ้านที่ประกอบอาชีพจักสานอีกทางหนึ่งด้วย สำหรับเมนูของทางร้านก็มีหลากหลาย อาทิก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวหมูสด ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล และลวกจิ้ม ขณะที่สูตรความอร่อยเป็นสูตรที่ทางครอบครัวตนเองคิดค้น และปรับปรุงจนลงตัว ทางนี้ทางร้านยังมีโปรโมชั่นน่าสนใจคือ ลูกค้าที่เช็คอินร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งเพลินพุง ทางร้านจะมีน้ำกระเจี๊ยบ น้ำเก๊กฮวย และน้ำลำไยให้รับประทานฟรี ที่สำคัญยังมีผลไม้และขนมหวานให้ทานฟรี
เปิด อ่า แปดโมงค่ะ แปด แปดโมงถึงหนึ่ง เอ่อ ทุ่มครึ่งจ้ะ
ในส่วนของโปรโมชันของทางร้านเรามีหยัง
โพรโมชันมี ตอนนี้มีของแถมนะคะ มี เอ่อ เกี๊ยวทอด แล้วก็มี อ่า ผลไม้หรือของหวาน อ่า เป็น เป็นบางมื้อนะคะ บางมื้อก็เป็นผลไม้สด บางมื้อก็เป็นขนมหวานจ้ะ แล้วก็เป็นเมนูเช็กอินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งเพลินพุง ก็จะเป็นน้ำหวานแถมนะคะ เป็น อ่า กระเจี๊ยบ เก๊กฮวย เอ่อ ลำไยจ้ะ เป็นแถมฟรี หนึ่ง โอ่ง หรือว่าเอากลับบ้านก็ได้นะคะ เป็นแก้วพลาสติกให้กลับบ้านจ้ะ ร้านอยู่ถนนอุบลตระการจ้า อ่า เยื้อง ๆ กับ เยื้อง ๆ กับโลตัสเอ็กเพรสนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ อ่า มาถึงก็ให้โทรหานะคะ โทรหาเพจ เพจก็ได้ค่ะ เพจก๋วยเตี๋ยวโอ่งเพลินพุง สาขาอุบลจ้ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ห หนึ่งศูนย์ จ้ะ
ทั้งนี้ในอนาคตวางแผนที่จะเปิดเป็นร้านแจ่วฮ้อนในช่วงเย็น เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าที่ชื่นชอบแจ่วฮ้อนได้มารับประทานแจ่วฮ้อนรสชาติอร่อย นอกจากนี้ทางร้านยังรับทำโต๊ะจีนสำหรับลูกค้าที่จะจัดงานต่างๆในราคาไม่แพง ขณะที่ลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านต่างบอกว่ารสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเตี๋ยวโอ่งเพลินพุงรสชาติอร่อยไม่ต้องปรุง ที่สำคัญยังชวนเพื่อนมาใช้บริการที่ร้านนี้อีกด้วย
รสชาติของก๋วยเตี๋ยวที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยดีครับผม
อา
อร่อยดี มาทานหลาย ๆ ครั้งก็รสชาติเหมือนเดิมครับผม
ค่ะแล้วก๋วยเตี๋ยวที่เราทานนี่ส่วนใหญ่จะเป็นรสชาติไหนคะ
อ่า ส่วนมากก็จะชอบออกรสชาติเป็นคล้าย ๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือหน่อย ๆ แบบรสชาติเข้มข้นหน่อย แบบชด รสน้ำข้น ครับผม
ค่ะรสชาติที่นี่ถูกใจใช่เลยไหมคะ
ถูกใจครับผม มาทานที่นี่แนะนำเพื่อนมาอีก
อืม
เห็นเพื่อนก็แนะนำเพื่อนมา เพราะว่าที่นี่รสชาติอร่อยดี
โอเค
อร่อยดีครับผม
โอ้
ก็อร่อยค่ะ รสชาติไม่ต้องปรุงเลยอะค่ะ ก็คือตัวนี้ก็คือใส่แค่พริกอะค่ะ ก็ไม่ได้ปรุงอะไรอะค่ะ ค่ะ
ค่ะเราสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรคะวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะ หมูตุ๋นเส้นเล็กค่ะ